สวัสดี ใครอ่ะ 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 เหมือนกันไหม คนละคนเลยนะ สวัสดีครับ เอาให้เพิ่น เอาไปใส่วะ เอาไปข้างหน้าผมมั้ง ไม่เอาไว้ใส่ครับ ฟังปุ่นวะ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ ฮะ แมน เอามาพี่ สวัสดีครับ คืนนี้ที่ โรงเหล้าทำมือในเมืองซีเกตได้ไปลองเด้อ ใครนะอยู่บนป้าย <laughs> ไม่คุ้นเลย ทำไมไม่คุ้นเลย เอ้า ไม่ใช่ <laughs> ขึ้นพุ่น งงมาก
หาทางเขาบ่
เออ อ๋อ ขึ้นทางนู้น สวัสดีครับ เอามาพี่แล้ว วันนี้มาพร้อม backup นะครับ backup ซันเรานะครับ มาเตยน้ำกันครับ อันนี้หรือเปล่า ไง สวัสดีครับ เออไว้หัน กดไลค์กดแชร์หน่อยใครเข้ามาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ check sound กันนะฮะ check sound กันนะคะ check sound กันนะจ๊ะ คืนนี้นะครับ
ครับผม
อยากให้พี่น้องมาเด้อ
ตัวต่อไปครับ
จองโต๊ะได้เลยนะครับสำรองจองโต๊ะได้เลยนะครับ โต๊ะโต๊ะว่างเยอะมากเลย <laughs> จองโต๊ะได้เลยนะฮะ บิกกี้หอดใจแล้วเนาะ น้องบิกกี้ถึงไหนแล้วเนาะน้องบิกกี้เนาะ ไอโตเดี๋ยวมาขึ้น ไอตัวนั้นนี่ แชร์แล้วแชร์แล้วแชร์อีกครับแชร์แล้วแชร์อีก
โอเคครับ ตอนนี้
กองเศร้าหรอบ่ครับ กองเศร้าบ่หรอบ่ กองเขาเศร้าบ่หรอบ่ ครับ กำลัง check sound เอาพี่น้องกดไลค์กดแชร์แน่ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะฮะ คืนนี้ให้กำลังใจกันเด้อ สวัสดีครับรับเชิญนะครับ บูธจักรพันธ์น้องบิกกี้ศรีนานวลนะครับคืนนี้ขอนอนหัวตะเตือนหนาบวม ฮะ ได้ได้ อัด อัดตรงไหนครับ ข้างข้างหน้าโอเค ซาวซาวเสร็จก่อนแล้วก็ไปได้ไหมหรือหรือไปอัดก่อนอ๋อโอเคครับ ไป
เปียกนะ เปียกนะ เอาข้างหลังลงจักหน่อย
โอเค กีตาร์
อืม
เชิญชวน
แม่น
เล่า
ลงมา
ครับ หนึ่งสอง สวัสดีครับจักรพันธ์ลำเพลินครับจากทีมงานซาเหล่าเรื่องเสียงครับวันนี้ครับมามวนมาสื่อกับทีมงานครับจักรพันธ์ลำเพลินพร้อมกับน้องพิกกี้สีแดงมวลนะครับที่โรงเหล้าทำมือศรีสะเกษนะพี่น้องเด้อนะครับมวลซึนโนเซลแน่นอนครับวันนี้นะครับรีบมาเลยนะครับผมจองโต๊ะเด้อพี่น้องเด้อมวลซึนโนเซลเตอร์อย่างเดียวครับ
เอาเมื่อคืนนี่ไปเรียนด้วยกันนั่นละไปกับไผ กับ ผมมาอยู่นี่มาอันนี้กับพี่พี่
สิบสิบ
ปิดประตูหน่อยลูก คุณไหม
กำลัง check sound นะครับพี่น้องครับ กำลังสีเศร้าพี่น้อง ครับคืนนี้นะครับ อยากฟังเพลงไหนคือลองในทุกเพลงครับ บิ๊กกี้ฮอไซแล้วเนาะบิ๊กกี้เนาะ มาจองโต๊ะเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาจองโต๊ะได้เลยนะครับ ว่างไลฟ์ครับว่างไลฟ์ครับ วันศุกร์ด้วยนะครับเป่ามาเด้อ เอาโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตซ้อมจะข้าวเด้อนะครับ เจอกันคืนนี้นะฮะ